ปลูกบ่หลายครับ แต่ว่าได้เก็บเรื่อยๆ ได้ครับ อันนี้ครับ งามเลยครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ตัดต่ำๆ เด้อพี่น้อง สิบ่ได้ขึ้นโคนเร็วครับ ครับ ครับ ตัดถิ่มเลยครับ ผู้ที่เป็นโรคเกาต์นะครับ หรือหยังแม่นบ่พี่น้อง กินได้สบายนะครับ มื้อนี้ก็ฮ้อนอยู่ครับ หม่องนี้บ่าวโชคปลูกเจ็ดต้นนะครับ ก็บ่ทันได้แล้วครับต้นนี้ ที่เหลือก็นี่ครับ ก็ฝังลงดินเก่าจักครึ่งหนึ่งครับพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดเป็นนี่ครับ เป็นโคกขึ้นมาจักหน่อยนะครับ เพื่อง่ายในการขุดนะครับ ในการขุดเหง้าหรือว่าการดูแลสิง่ายนะครับ ครับ บ่าวโชคก็ยกโคกแบบนี้ครับ หน่อไม้หม่องนี้ก็ 20 กอครับ ก็ได้เก็บอยู่ตลอดครับพี่น้อง พอได้กินได้ขายครับ ส่วนมากหน่อจะออกทางนี้ครับพี่น้อง ทางนี้นี่คือบ่ทันได้ออกหลายปานใดครับ กำลังเลี้ยงต้นอยู่นะครับ อันนี้ครับ 20 กอนะครับ ครับ นี่ก็เป็นไผ่บงหวานครับ แต่บ่แม่นเบอร์ 9 ได้ครับ บ่รู้ว่าเบอร์หยังครับ หน่อน้อยๆ ครับนี่ครับ หน่อส่ำนิ้วนะครับ หน่อบ่ใหญ่ครับ เดี๋ยวบ่าวโชคก็สิลองชิมเบิ่งนะครับ บ่เคยได้กินจักเทื่อนะครับ ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้ครับ อันนี้คือบ่าวโชคบ่เอาแล้วนะครับ แต่ว่าหน่อมันก็สอดขึ้นมาคือเก่านะครับ ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นเบอร์น้อยนะครับ บ่แม่นเบอร์ 9 ครับ เบอร์ 9 หน่อมันสิใหญ่นะครับ ครับ ปลูกบ่หลายได้ครับพี่น้อง ไผ่นะครับ เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยงบ้าน ปลูกบ่หลายครับ แต่ว่าได้เก็บเรื่อยๆ ได้ครับ อันนี้ครับ งามเลยครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ตัดต่ำๆ เด้อพี่น้อง สิบ่ได้ขึ้นโคนเร็วครับ ครับ ครับ ตัดถิ่มเลยครับ ครับ ยุงก็หลายครับ อยู่ป่าไผ่ หน้าฝนเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวไปกอต่อไปครับ ครับ กอนี้ก็มีหน่อเดียวครับ ครับพี่น้อง ผมว่าปีหน้านี่น่าจะได้เก็บหลายกว่านี้ครับ เพราะว่าไผ่มันเริ่มสมบูรณ์ทุกกอนะครับ อันนี้คือได้เก็บอยู่ประมาณ 10 กอครับพี่น้อง ได้เก็บบ่หลายเนาะครับเนาะ ครับ ตัดออกเลยนะครับ ตัดจำๆเลย โอ้ ยุงหลายครับพี่น้อง ครับ กอนี่หลายหน่อเลยครับพี่น้อง ถ้าเฮาหักต่ำๆแบบนี้มันจะได้อ่อนดีนะครับ แบบนี้คือบินแล้วครับนี่ บินแล้ว บินแล้วนะครับ ครับ นี่ครับ บินแล้ว ถ้าผู้ใดมองหาไผ่นะครับ ที่ปลูกไว้กินนะครับ ไผ่เลี้ยงนี่เหมาะแฮงครับ เอาไว้กินช่วงที่ประมาณเดือนมีนานะครับ มีนาถึงมิถุนานะครับ ช่วงนี้จะออกแล้วนะครับ สำหรับหน่อไม้ไผ่เลี้ยงบ้านนะครับ หน่อไม้ตามธรรมชาติบ่ทันได้ออกนะ หน่อไม้ตามธรรมชาติจะออกช่วงเดือนกรกฎานะครับ นี่ครับ ช่วงนี้แหละครับ หน่อไร่ก็เริ่มออกแล้วครับ ถ้าเฮามีไผ่เลี้ยงก็เฮาก็สิได้กินไผ่เลี้ยงไปก่อนนะครับ ทดแทนกันได้ดีเลยครับ ช่วงเดือนมีนาถึงมิถุนานะครับ กรกฎา สิงหา กันยา เฮาก็กินหน่อไม้ตามธรรมชาตินะครับ ครับ ได้มาอีกสามหน่อครับ นะครับ ได้มาอีกแล้วครับ ครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ แต่ละเช้านะครับ เพราะว่าหน่อไม้ออกบ่ทันได้ครบนะครับ จะออกอยู่ประมาณ 10 กอนะครับ นะครับ ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง พอได้กินครับ พอได้เฮ็ดไว้กิน ครับ ยุงก็หลายหลายครับพี่น้อง อันนี้ครับ นี่ก็เป็นไผ่บงหวานนะครับ เดี๋ยวบ่าวโชคจะซิมให้เบิ่งนะครับ กับว่องไวจักหน่อยครับ ยุงหลายพี่น้อง ป่าไผ่นี่ยุงหลายอีหลี หลายซุหม่องแล้วครับ หน้าฝนเนี่ย คักอีหลีครับ สิซิมเบิ่งครับ ไผ่บงหวานเป็นแนวใดนะครับ เป็นไผ่ที่ว่ากันว่ากินสดได้เลยนะครับ บ่มีสารไซยาไนด์นะครับ นี่ครับ ผู้ที่เป็นโรคเกาต์นะครับ หรือหยังแม่นบ่พี่น้อง กินได้สบายนะครับ บ่มีผลเพิ่นว่า ไผ่บงหวานครับ กินสดได้ อันนี้มันเป็นเบอร์หยังดอกครับ ผมก็บ่รู้นะครับ พอดีบ่าวน้อยโคกกลางเพิ่นส่งมาให้ปลูกนะครับ ปลูกแล้วมันก็บ่ใหญ่จักเทื่อพี่น้อง ก็อยู่ส่ำนี้นะครับ หน่อส่ำนี้ก็บ่ใหญ่นะครับ ผมเลยซื้อเบอร์ 9 มาเลยนะครับ เบอร์ 9 หน่อมันจะใหญ่นะครับ ครับ ปลูกไปจักปีหนึ่งปีกว่านะครับ มันจิพัฒนาลำไปเรื่อยครับ สำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9 นะครับ ส่วนเบอร์อื่นก็นี่แหละครับ ปลูกตั้งโดนแล้วก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง สมคำล่ำลือครับ กะกินง่ายดีครับ กินดิบได้เลยครับ บ่มีรสชาติขมเลยครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งไผ่บงหวานที่ปลูกนะครับ ทั้งหมดเก้าต้นก็ปลูกไปแล้วเจ็ดนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามครับผม สวัสดีครับ มาทานครับ พอได้กินละพี่น้อง ปลูกไว้